สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ แก้ปัญหายางเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่น รถบรรทุกนะครับ คันนี้ก็เป็นรถของผมเองนะครับ ที่ได้ทดลองนะครับ แก้แก้ยางปัญหาไอ้ยางเป็นคลื่นนะครับ ก็อัดโช้คนะครับ ผมไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่อัดโช้คนะครับ อัดโช้คถอดโช้คไปอัดนะครับ นะครับ ที่อู่ผมก็รับทำนะครับ อัดแล้วก็ขับนิ่งกว่าเดิมนะครับ ขับไม่ค่อยโค้งนะครับ
เอาไปโหลด
จะโค้งน้อยลงนะครับ
ไปโหลดนี่
พวงมาลัยก็ไม่ค่อยดิ้นนะครับ นี่นะครับ เป็น เอฟ ที อาร์ นะครับ สองสี่ศูนย์ สำหรับ รถบรรทุกนะครับที่ ยางเป็นคลื่นนะครับ หรือใครจะส่งโช้คมาอัดก็ได้นะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ มันดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ยังไงก็ดีกว่าเดิมนะครับ ขับไม่โค้งนะครับ ขับนิ่งกว่าเดิมนะครับ หรือจะแปลงใส่โช้คหลังอย่างนี้ก็ได้นะครับ โช้คหลังรุ่นนี้ไม่มีโช้คนะครับ ไม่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 มีโช้คนะครับ รุ่นนี้โช้คหลังไม่มีนะครับ จะมีแต่โช้คหน้านะครับ เราต้องอัดให้หนึบนะครับ นี่ครับยางของผมนะครับ ไม่เป็นคลื่นนะครับ นี่คือผมเอาตัวใหม่มาใส่นะครับ ตัวเก่าถอดออกนะครับ นี่ถ้าเป็นโช้คไม่อัดนะครับ จะเป็นคลื่นเป็นคลื่นนะครับ ไม่เรียบนะครับ หมดปัญหานะครับ ยางเป็นคลื่นนะครับ แค่อัดโช้คใหม่นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ ทักเข้ามาได้นะครับ หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด แปด สาม สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ นะครับ สอบถามได้นะครับผม ส่งมาทำส่งมาอัดใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ซื้อโช้คใหม่ก็ ความหนึบมันก็ไม่ได้นะครับ มัน มันมันต้องอัดให้หนึบนะครับ เขาจะมามาตรฐานของเขาก็มันจะไม่ค่อยหนึบเท่าไหร่นะครับ ของเรามาใช้งานนะครับ ตามสภาพพื้นผิวถนนบ้านเรานะครับ เราก็ต้องมาอัพใหม่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบ เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ